เป็นคน over acting นอกจากเราไม่รู้จักตัวเองแล้วอ่ะมันเลยไม่รู้จักคนอื่นด้วย เราอ่านบรรยากาศรอบข้างไม่ออกทำไมคนอื่นถึงมีปัญหากับสิ่งที่มันเป็นตัวเราล่ะ คนรอบๆข้างครับรู้สึกว่าเธอกำลังปลอมใส่เราหรือเปล่า สิ่งที่เธอทำมันล้นเนี่ยครูอะครับกระชากไอ้ pattern นี้เราออกอะพอเรามองย้อนกลับไปอะเราสูญเสียอะไรมาตั้งเท่าไหร่แล้วอะกับไอ้ความที่เราแค่เราว่าไม่รู้อะ สวัสดีครับหมอกัญจน์นะครับเป็นศัลยแพทย์แล้วก็ศัลยแพทย์ผ่าตัดสองกล้องแผลเล็กครับผม มี pattern หนึ่งที่เราเราเจอเนาะแล้วก็เรารู้สึกเรา เรามีสิ่งนี้แล้วเราไม่รู้ตัวเป็นคน over acting เป็นคนล้นล้นเป็นคนที่จะต้องแบบเต็มที่อะเต็มเต็ม max เต็ม maximal ทุกอย่างทำอะไรทำสุดมันก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับเราใช้เราใช้ pattern เนี้ยในการผ่านอุปสรรคชีวิตต่างๆของเรามาแล้วเราไม่รู้ตัวเนาะแต่มันก็เริ่มมีอะไรบางอย่างที่คนรอบๆข้างครับรู้สึกว่าสิ่งนี้สิ่งที่เราทำเธอกำลังปลอมใส่เราหรือเปล่าสิ่งที่เธอทำมันล้นเนี่ยเธอทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่างมาได้นะมันเป็นตัวเราอะทำไมคนอื่นถึงมีปัญหากับสิ่งที่มันเป็นตัวเราล่ะจนกระทั่งมาเจอว่าเราใช้ pattern เนี้ยเพื่อปกปิดความกลัวอะไรบางอย่างในตัวเราอะครับเพราะว่าชีวิตของผมเนาะเราเคยผ่านในช่วงที่เราอ่อนแอที่สุดอะ แล้วผม เกลียดความอ่อนแอของเรามากๆเลยอะ เราไม่อยากให้เราไปอยู่ในจุดที่เราอ่อนแอที่สุดแบบนั้นนะครับจุดที่เรารู้สึกเราทำอะไรไม่ได้จุดที่เรา รู้สึกว่า ไม่มีใครอยู่ข้างเรามีแค่เราคนเดียวอะที่เราจะต้องเอาตัวเองให้รอดนะครับรู้สึกว่าเราจะไปจมอยู่ในหลุมดำๆกันอีกทำไมวะเราเลยต้อง ออกมาออกมาในลักษณะที่เราต้องสู้สิไปสิเอาสิอะไรเงี้ยฮะมันเหมือนกับว่า เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเราไม่รู้จักตัวเองจริงๆด้วยซ้ำอะครับว่าตัวเราจริงๆอะคือใครตัวเราจริงๆอะต้องการอะไรและสิ่งที่เราทำทุกวันนี้มัน มันมันตอบสนองอะไรเราอะเราใช้ pattern นี้มา มาปิดตัวเราเองอีกทีนึงครับแล้วเราไม่ยอมที่จะแกะมันออกอะ เพราะเรารู้สึกว่าการที่เราแกะมันออกอะเราจะต้องเจอ เจอส่วนที่เราเกลียดมันเจอส่วนที่เรารู้สึกเราอัปลักษณ์แล้วเราปกปิดมันนะครับ มันเลยทำให้นอกจากเราไม่รู้จักตัวเองแล้วอะมันเลยไม่รู้จักคนอื่นด้วย เราอ่านบรรยากาศรอบข้างไม่ออกว่าเขากำลังอะไรกับเราอยู่หรือเปล่าบางทีก็เกิดปัญหาในการทำงานเหมือนกันเนาะ ว่าการที่เราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปการที่เราตอบสนองอะไรบางอย่างไปอะครับ คนรอบข้างบางทีเขารับสารเราผิดเขาเข้าใจเราผิด เพราะเนื่องจากนอกจากเราจะไม่จริงกับตัวเองอะคนอื่นก็ได้รับสารที่มันไม่จริงจากเราเหมือนกัน มันเจอสิ่งนี้แหละครับมันเจอไอ้ความกลัวของเราอะไอ้กลัวความอ่อนแอของเราอะครับ เราปกปิดมันมาตลอดอะแต่วันนั้นอะไอ้ความความที่ครูอะครับกระชากไอ้ pattern นี้เราออกอะให้เราให้เรา face กับ ความอ่อนแอของเราอะ มันตายไหมอะมันไม่ตาย แล้วทำไมเราถึงกลัวมันจังเลยอ่ะพอเราเฟซกับมันจริงๆอะครับเราอยู่กับมันจริงๆอะไม่เห็นมีอะไรนี่เราคิดไปเองว่าเราจะมีปัญหาถ้าเราเจอสิ่งเนี้ยเออเราอาจจะแบบสูญเสียตัวเองเหรอ
ข้อดีแล้วจุดแข็งมากๆของหมอกัญจน์คือ express เมื่อมัน overly express ผู้รับจะ overwhelm คือเต็มเต็มไปหมด เมื่อไหร่ที่หมอหมอกัญจน์ balance ตรงนี้ได้ หมอกัญจน์จะเกิดเสน่ห์ที่พิเศษโดยเฉพาะหมอกัญจน์เลย
มันเหมือนว่าเราวันนี้เรา เจอละทั้งสองจุดจุดที่ทั้งเราเข้มแข็งที่สุดและจุดที่เราอ่อนแอที่สุด ทำให้เราอะเหมือนกับใช้ชีวิตได้ยืดหยุ่นอยู่บนเส้นของความที่เราจะเป็นใครก็ได้ครับเราจะไม่เป็นคนเนี้ยที่มัน over acting อะหรือว่ามันล้นเกินไปอีกต่อไปแล้วครับบางจุดเราถอยมาได้ไหมเราอยู่กับตัวเองบ้างได้ไหมเราฟังเสียงตัวเองมากขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยครับเราเจอตัวเองอะเราเจอตัวเองที่มันเป็นตัวเองจริงๆอะมากขึ้นมันเลยทำให้รู้สึกเรา อิสระแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะ ข้างๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปจริงๆเลยว่ะมันแบบนี้มันคือ มันดูเป็นหมอกัญจน์ที่มันเป็นหมอกัญจน์จริงๆอ่ะหมอกัญจน์ที่มันดู real อ่ะที่มันดูไม่ใช่คนที่แบบปลอมหรือว่า overact อีกต่อไปอะครับการพูดบนเวทีเอ่ยการที่เราออกไปสอนหรือออกไปพูดในที่ต่างๆครับเขาเลยรู้สึก touch กับความเป็นเราเพราะว่าเราเป็นเราจริงๆอ่ะมีเสียงชื่นชมอะไรต่างๆเฮ้ยมันดูมันดูเปลี่ยนไปแบบเป็นอีกคนนึงเลยอะครับคือตอนแรกอะเราไม่รู้ตัวเลยนะเรารู้สึกว่าการที่เราพูดบนเวทีเราก็พูดได้อะพูดได้ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่จริงๆแล้วพอเราแค่รู้อะครับมันเริ่มจากการที่เรารู้ก่อนพอรู้เสร็จเราถึงจะยอมรับพอยอมรับเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นแหละครับความอิสระที่แท้จริงอะครับมันรออยู่ตรงนั้นแหละ การที่เราเมื่อก่อนล่ะครับมันอาจจะมีอีกหน้ากากหนึ่งที่เราใช้คือหน้ากากคนดี ฉันต้องปฏิบัติกับคนอื่นว่าฉันดีอะ เราเราเอาการการจัดการแพทเทิร์นที่ครูอ่ะ ช่วยเราอะครับมาใช้กับส่วนนี้อีกทีนึงอะครับปรากฏว่าเราก็เลย ถอดหน้ากากคนดีแล้วเป็นคนจริงอะเป็นหมอกัญจน์คนจริงในการทำงานนะครับ มันเลยรู้สึกว่าเราไม่ต้องมามา fake อะมันเอาจริงๆอะครับเราเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรที่มันดีไม่มีไม่มีอะไรที่มันไม่ดีหรอก มันอยู่ที่เราให้ค่าการที่เราให้ค่าสิ่งนั้นว่าดีหรือไม่ดีแสดงว่าเรากำลังตอบสนองอัตตาเราอยู่ว่าสิ่งนี้มันดีสำหรับอัตตาเราสิ่งนี้มันไม่ดีสำหรับอัตตาเราเนี่ยครับแต่จริงๆมันอยู่ที่ว่าเราทำอ่ะสิ่งเราทำทุกอย่างอ่ะมันเป็นประโยชน์กับใครบ้างเป็นประโยชน์กับเราไหมประโยชน์กับใครไหมเบียดเบียนใครหรือเปล่าเนี่ยครับนี่แหละคือการใช้ชีวิตอย่างเป็นคนจริงอ่ะก่อนนั้นผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นปัญหากับผมหรอกแต่พอเรามองย้อนกลับไปอ่ะ เราสูญเสียอะไรมาตั้งเท่าไหร่แล้วอะกับไอ้ความที่เราแค่เราว่าไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเรากำลังปกปิดอะไรบางอย่างในตัวเราอยู่เรากำลังใช้แพทเทิร์นอะไรบางอย่างซ้ำๆในการจัดการปัญหาในชีวิตเราอะครับพอมองย้อนกลับไปแล้วนะเรารู้สึกว่า โอ้โหมันมันสูญเสียเยอะจริงๆเลยอะเรื่องแบบนี้คุณรู้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีบางทีคุณอาจจะมีความกลัวอะไรบางอย่างที่คุณพยายามจะปิดมันซ่อนมันเผชิญมันครับผมบอกเลย ขอคำเดียวคุณยอมรับมันเผชิญกับมันอย่างตรงไปตรงมา วันนั้นเลยครับ ตัวตนของคุณจริงๆอ่ะมันพร้อมอ่ะมันรออ่ะมันรอแค่คุณอ่ะมองเข้าไปเห็นเขาอ่ะเขารอคุณอยู่เขาตะโกนรอคุณจากข้างในอ่ะแต่วันนี้คุณปิดหูปิดตาอยู่อ่ะ ไอ้ตัวคุณของคุณข้างในอ่ะ เขารอคุณอยู่ครับ ขอให้คุณเจอเขาเร็วๆ